BHQ ทุกวันนี้นะครับพูดได้ 100% ก็คือว่าไม่ได้พึ่งพางบประมาณของรัฐ แต่อยู่ได้ด้วยเงิน ถุงเงินถังเงินใต้ดินเงินเทาของฮุนเซน โดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วก็มาจากบ่อนคาสิโน
กองพิทักษ์ฮุนเซน BHQ ค่ะกับกองทัพทหารกัมพูชาที่ดูแลประเทศค่ะมีความเป็นอยู่มีสิทธิ์มีเงินเดือนมีการดูแลที่ต่างกันยังไงบ้างคะ
ฮะ ก็มันก็สืบเนื่องมาจากกองพลน้อยที่70นั่นแหละ ก็คือฮุนเซนอนุญาตให้กองพลนี้สามารถหาเงินได้ โดยให้สัมปทานไม้ สัมปทานที่ดินแปลงใหญ่ เงินที่ได้มาเนี่ยก็เอามาหล่อเลี้ยงกองพลน้อยอันนี้แต่อยู่มาวันหนึ่งพอมันเกิด ในวันๆก็คือว่าการก่อการร้ายสากล ผนวกกับว่าฮุนมาเนต ก็จบมาจากเวสต์พอยต์ ก็เลยเอาต่อกันก็เลยอเมริกาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเราจะสนับสนุนแล้วก็ให้กองกำลังพิเศษเนี่ย มาเป็นกองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายสากลกองพลน้อยที่70เนี่ยก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องมีสัมปทานแปลงป่าไม้ที่ดินอีกแล้วเพราะมีเงินสนับสนุนจากอเมริกามาทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่เขาเคยมีก็คือเขาก็ยังให้สัมปทานต่อนะ มันเหมือนกับว่าได้เงินมาเพิ่มจากอเมริกาโดยไม่ต้องเรียกร้อง